โย่สวัสดีครับ พบกับผมนะในรายการ Hakurei Game Casting ผมแอดมิน Hakurei ครับ วันนี้ก็ไปอยู่เกม Warship Girl กันนะครับ ก็เออหลังจากที่ห่างหายไปนานกันนะฮะ ก็กลับมาอีกครั้งครับกับ การอัปเดตเกือบหลาย ๆ อย่างครับ กับเวอร์ชัน สองจุดสี่จุดศูนย์ เองนะครับ ซึ่ง ตามทันจีแล้วครับ แต่ เรือที่ remodel ได้ก็ยังคงเหมือนกับช่วงเวอร์ชันเก่า ๆ อยู่นะฮะ แต่ก็ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะมากเลยทีเดียว เอาละเราก็จะมาลุยกันกับช่องแคบเดนมาร์กนะฮะ เหลืออีกนิดเดียว ทีมผมก็ประมาณนี้แหละ ก็ ไม่มี ไม่ยาก ศัตรูระดับ Elite สี่ลำ flagship สอง ไม่เท่าไหร่ ผม ที่ผมเริ่มมานี้คือ Lexington Class สองลำสำหรับกวาดลานนะฮะ โอเค Lexington Class สองลำสำหรับกวาดลาน เอาลีนาเป็นตัวทำ damage ตัวเดียว เฮเลนา buff โอเค ผ่านไปได้หนึ่งจุด Perfect Victory ได้รับ Power มา เอาละ เข้าโหนด C เจอแบบเดิมเลยฮะหรือ งานนี้คงต้องพึ่งหวังกับลีนามาก ๆ เลยตอนเนี้ย เอาละส่วนอายานามิผมเลือกมาคือ ผมกะจะใช้เธอปิดฉาก ปิดฉากบอส เพราะว่าตอนคืน damage ของเธอจะบวกอีกสามบวก damage ตอนกลางคืนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าตอร์ปิโด damage อยู่ที่ หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ ถ้าให้ไอนามิลบในตอนกลางคืนด้วยแล้ว damage ก็จะเท่ากับ ร้อยห้าสิบ เอ้ย ร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอาละรอดไปได้หนึ่งจุด จบไม่ได้ แนว มีการแห้วแดกด้วยสัตว์ buff เพิ่มแม่งแค่ไหนก็การันตีไม่ได้ว่าจะโดนนะนะ เอาละ ยิง จบด้วยตอร์ปิโด ต่อไป เข้าโหนด F อีกรอบ <coughs> เสี่ยงอีก เสี่ยง ได้ โอ้ย เรียบร้อย ทั้งในการหลีกเลี่ยง เออ หลีกเลี่ยงการปะทะ โอกาสจะสำเร็จขึ้นอยู่กับจำนวนเรือด้วย ถ้าหากว่าอีกฝั่งหนึ่งมีเรือเยอะ ก็มีโอกาสที่จะ อะไรนะ โอกาสที่จะหลบไม่ได้เลย มีนะ เอาละอีกฝั่งหนึ่งเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำ แล้วก็แบบเบาเรือบรรทุกเครื่องบินเบาหนึ่ง ระดับเรือ flagship ระดับ flagship สี่ลำ elite สองลำ สวย อืม ไม่เข้า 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 <laughs> เรือดำน้ำ คาดเดาอะไรไม่ได้ ไม่โดน <laughs> เอาละ ปล่อย เออ ฆ่ากูทำไม เรียบร้อย เอาละ เล็กซิงตัน จากการ ซี วี แอล เซต เข้า เข้าแก๊ปพอดี อึช อืม perfect มาก ในกรณีการต่อสู้ถ้าได้ศึกต่อหน้าคือไม่มีผล ไม่มีผลดีผลเสียใดๆ ก็คือปานกลางนั่นเอง นะครับ เอาละ เข้าโนเจ เยี่ยม เอาละ ถึงบอสแล้ว ขอให้ครั้งนี้ชนะ เหมือนเดิมทุกอย่าง ดีที่ว่ามันไม่มีเครื่องเรือบรรทุกเครื่องบินนะสิ มันเราเลยได้เปรียบด้านการโจมตีทางอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เหลือแค่ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอง ฝากความหวังแล้ว ไปเลย เลซิตันคัท เอาละ โจมตี แม่เข้านิดเดียวเอง เอาละ ศึกต่อหน้า โอเค ไม่ ไม่มีผลดีเสียใดๆ อ้าว ไม่โดน อ้าว ซาราโตก้าไปก่อนเพื่อนแล้ว เฮเลนา อึช ยิงบอสยากมาก ต่อให้เวลหนึ่ง ต่อให้เลเวลหนึ่งร้อยก็ยิงโดนยาก เอ้ย มา เล็กซิงตัน ปล่อยเครื่องบิน เอ้ย อีกนิดเดียว <coughs> สู้ตาย อายามิ เอาละอึช เอ้ย ซาราโตก้า สงสัยต้องซาราโตก้ากลายเป็นแท้งแล้วตอนเนี้ย ยิง เย็ด เข้า เหมือนยิงไม่เข้าเลยอะ เอาละ โอ้ย ลุ้นกัน Dark Renown โท เอาละ Torpedo phase ยิง อืม จมไปได้หนึ่ง วัดดวงกันตอนกลางคืน Renown จมไปได้อีกหนึ่ง เย่โชคดีไปเล็งเล็กซิงตัน เอาละ ฝากความหวังไว้อีกสามลำที่เหลือ เวลนุย เอ้ยเวลบ้าจริง เอ้ย เร็ว เฮ้ย ไอ้นามิเหลือธงเหลือธงเหลือธง เอ้ยนั่นแหละ เย้ผ่านแล้วเว้ยโอ้โห ได้อะไรโจไข่ อ้าว <coughs> โอ้ยโทษครับ โอเคจบแล้ว ในที่สุดก็เคลียร์โลกที่หกเสียทีครับท่านผู้ชม เอาละให้ดูของที่ผมจัดแล้วกัน ก็ <laughs> จบกับการเล่น Warship Girl แล้วนะครับผม ยังไงก็ <laughs> จบโลกที่หกเรียบร้อยแล้วครับ ก็เท่ากับว่าเคลียร์เกมนี้ไปได้ระดับหนึ่งแล้ว คลิปถัดๆไปที่ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับ Warship Girl ในครั้งต่อไปนะก็คือ เอ่อ อะไรนะ อีเวนต์นะฮะ อีเวนต์ ภารกิจ อีเวนต์นะฮะ ซึ่งไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะฮะ เช่นแบบยุทธภูมิมิดเวย์หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ <coughs> หากมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการจัดกองเรือก็สามารถบอกผมมาได้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะฮะ ยังไงก็ จบกับการเล่น Warship Girl วันนี้นะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมด้วยนะครับ ไว้พบกับผมใหม่นะฮะ กับรายการ Admin Hakurei Game Casting Admin Hakurei ในรายการ Hakurei Game Casting ครับ บ๊ายบาย